มาดูข้อแปดต่อเลยนะคะ ข้อแปดจงหาขนาดของมุมต่อไปนี้นะคะ เมื่อกำหนดค่าของอัตราส่วนตรีโกณมิติให้ดังนี้ อ่า ข้อหนึ่งนะคะ cos มุมอะไรก็ไม่รู้นะคะ มีค่าประมาณ ศูนย์จุดหกหนึ่งหก อ่า เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าเป็นมุมเท่าไหร่ที่ค่า cos เท่ากับ ศูนย์จุดหกหนึ่งหก แบบนี้ก็ทำวิธีเดิมเลยนะคะ คือการเปิดตาราง หาค่ามุมนั่นเองนะคะ อ่า ค่า cos ใช่ไหมคะ ก็ดูช่องที่สองนะคะว่า cos มุมเท่าไหร่เท่ากับ ศูนย์จุดหกหนึ่งหก นั่นเองนะคะ อ่า ตรงนี้ก็ดูค่า cos นะคะ ลองไล่ดูค่ะ อ่าเจอแล้วนะคะตรงนี้ จุดหกหนึ่งหก ก็เท่ากับ ศูนย์จุดหกหนึ่งหก นั่นเองนะคะ ตรงนี้เป็น cos ของมุมอะไรคะ มุม ห้าสิบสอง องศา อ่า เพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถตอบได้เลยนะคะ ข้อหนึ่งนะคะว่า cos เท่าไหร่คะ เมื่อกี้จากการเปิดตาราง cos ห้าสิบสอง องศานั่นเองนะคะ ใช่ไหมคะ เท่ากับ ศูนย์จุดหกหนึ่งหก อ่า ถูกไหมคะ จากตารางตรงนี้นั่นเองนะคะ ห้าสิบสอง องศาเท่ากับ ศูนย์จุดหกหนึ่งหก ใช่ไหมคะ ค่า cos อ่า เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งนะคะ ตอบว่า ห้าสิบสอง องศานั่นเองนะคะ ที่จะให้ค่า cos เท่ากับ ศูนย์จุดหกหนึ่งหก อ่า ตรงนี้ต่อข้อสองเลยนะคะ แทนของมุมอะไร ได้ประมาณ ศูนย์จุดสี่แปดแปด นะคะ อ่ะ ทำยังไงคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็คือการเปิดตารางนั่นเองดูว่าค่าแทนของมุมอะไรได้ เท่ากับ ศูนย์จุดสี่แปดแปด นะคะ อ่ะ ดูเลยนะคะ ศูนย์จุดสี่แปดแปด นะคะ ค่าแทนใช่ไหมคะ ค่าแทนก็ดู ช่องที่สามนะคะ ศูนย์จุดสี่แปดแปด ใช่ไหมคะ อ่า ตรงนี้ อ่า เห็นไหมคะ ใช่ไหมคะ จุดสี่แปดแปด หรือ ศูนย์จุดสี่แปดแปด ก็คือ ตัวเดียวกันนั่นเอง อ่า ตรงนี้คือค่าแทนของมุมอะไรคะ มุม ยี่สิบหก องศา ถูกต้องไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นสามารถตอบข้อสองได้เลยนะคะว่า เป็นมุมเท่าไหร่คะ อ่า เป็นมุมแทน ยี่สิบหก องศา ถูกไหมคะ ที่จะให้ค่าแทนประมาณ ศูนย์จุดสี่แปดแปด อ่า เพราะฉะนั้นข้อสองนะคะ จากการเปิดตาราง ตอบว่า ยี่สิบหก องศานะคะ มาดูข้อสามนะคะ ค่าไซน์ของ มุมอะไรนะคะ ที่จะมีค่าประมาณ ศูนย์จุดเก้าแปดสอง นะคะ อ่า ก็เหมือนเดิมนะคะ คือการเปิดตารางดูค่าไซน์นะคะว่า ค่าไซน์ของมุมอะไรที่ได้ ศูนย์จุดเก้าแปดสอง นะคะ อ่า ดูค่าไซน์ก็คือ ตาราง แรกนะคะ ช่องแรก ศูนย์จุดเก้าแปดสอง นะคะ อ่า ลองไล่มาดูเรื่อยๆนะคะ อ่า เจอหรือยังคะ นี่ไงคะ จุดเก้าแปดสอง หรือ ศูนย์จุดเก้าแปดสอง ก็คือตัวเดียวกันนั่นเอง อ่ะ นี่คือค่าไซน์ของมุมอะไรคะ มุม เจ็ดสิบเก้า องศา ถูกไหมคะ อ่า ถ้าไซน์ เจ็ดสิบเก้า องศาก็ได้ ศูนย์จุดเก้าแปดสอง เพราะฉะนั้น สามารถตอบได้เลยนะคะ ข้อสามนะคะ ว่าเป็น ไซน์เท่าไหร่คะ อ่า เจ็ดสิบเก้า องศานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อสามตอบ เจ็ดสิบเก้า องศานะคะ ต่อข้อสี่เลยนะคะ แทนของมุมอะไรก็ไม่รู้นะคะ มีค่าประมาณ สองจุดสามห้าหก นะคะ อ่า เหมือนเดิมค่ะ เปิดตารางค่ะ ดูว่าแทนของมุมอะไรได้ สองจุดสามห้าหก นะคะ อ่า สองจุดสามห้าหก ใช่ไหมคะ ค่าแทนก็ดู ดูช่องที่สามนะคะ อ่า ช่องนี้ใช่ไหมคะ สองจุดสามห้าหก อ่ะ เจอหรือยังคะ นี่ไงคะ อ่า เป็นมุมอะไรล่ะคะ หกสิบเจ็ด องศาใช่ไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นแทน หกสิบเจ็ด องศาคือเท่าไหร่คะ สองจุดสามห้าหก นั่นเอง เพราะฉะนั้นตอบได้หรือยังคะ ข้อสี่ ตอบได้แล้วนะคะว่าเป็นแทน ของมุม หกสิบเจ็ด องศานั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อสี่ตอบ หกสิบเจ็ด องศานะคะ จากการเปิดตาราง มาดูข้อห้านะคะ ต่อเลยนะคะ cos ของมุมอะไรก็ไม่รู้นะคะ มีค่าประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด นะคะ อ่า จะรู้ได้ไงคะว่าเป็นมุมอะไร ก็ไปเปิดตารางดูเลยนะคะว่า ถ้าค่า cos เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด เนี่ย มันจะเป็นมุมอะไร ใช่ไหมคะ เปิดตารางดูค่ะ ค่า cos เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด cos คืออะไรคะ ช่องที่สองใช่ไหมคะ เราก็ไล่ดูไปเรื่อยๆเลยนะคะ อ่า เจอไหมคะ อ่า นี่นะคะ อ่า นี่ไงคะ cos คือค่า cos ใช่ไหมคะ จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด ก็คือ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด นั่นเอง คือมุมอะไรคะ สี่สิบห้า องศา อ่า ถูกไหมคะ นี่เห็นเนาะ ใช่ไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้น cos สี่สิบห้า องศาเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์เจ็ด ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตอบเลยนะคะ ข้อ ห้า นะคะ ว่า จะเป็น cos เท่าไหร่คะเมื่อกี้ สี่สิบห้า องศานั่นเองจากการเปิดตารางใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อ ห้า นะคะ ตอบว่า สี่สิบห้า องศานั่นเองค่ะ ห้าข้อนี้หลักการเดียวกันนะคะ คือ ดูก่อนนะคะว่ากำหนดเป็นค่าอะไรมา sin cos หรือ tan แล้วก็ดูว่าเท่าไหร่นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ไปเปิดตารางดูนะคะ ว่ามันจะเป็นมุมอะไรนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ไม่ยากเลยค่ะ จากการเปิดตารางแล้วก็ตอบเลยนะคะ เป็นค่ามุมนั่นเอง